สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่องเมื่อฉันไปเข้าค่ายกับเพื่อนๆ ตอนที่สองจะเป็นยังไงแล้ว ไปรับชมกันเลย เย่ปิ้ว เช้าวันต่อมา นี่ตอนนี้ก็เช้าแล้วเดี๋ยวไปปลุกเด็กๆดีกว่า วันนี้เราจะไปตกปลากันอย่างแรก นี่เด็กๆตื่นได้แล้วนะ เด็กๆตื่นได้แล้ว เอ้ย เนี่ยครูหนูทำเต็นท์พังไปหมดเลยเนี่ย ครูนี่มาปลุกหนูอะไรตอนนี้เนี่ย นี่เด็กๆตื่นได้แล้วนะ นี่มันสายแล้ว นี่ครูมาปลุกหนูอะไรตอนนี้เนี่ย ตื่นแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่ตื่นช้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราจะไปต่อแถวก่อนต่อแถวก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะไปตกปลากันนะ เย่เย่เย่จะได้ตกปลาแล้วดีใจจังเลย ไม่อยากตกปลาเลย ปลาก็อะไรก็ไม่รู้ ร้อนก็ร้อน มาตามครูมาเลยนะ อยากลองตกมากๆเลย ไปไปไปตามครูมา นี่เธอไปอยู่หน้าฉันเลย ฉันไม่อยากแบบว่าตกปลาเท่าไหร่ ฉันอยาก ฉันอยากเดินไปช้าๆ ฉันจะได้แบบว่า ไม่ได้นะ เธอต้องรีบเดินตามมา วันนี้เราจะไม่ให้ทำอาหารกันเองนะ เราจะให้ตกปลาแล้วไปทำอาหาร โอเค อูนี่มีคนเพียบเลย นี่ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวครูจะนั่งรอห่างๆ ครูตกไว้ให้แล้วสองตัว เดี๋ยวครูจะไปอยู่ห่างๆนะ โอเค คนเพียบเลย คนเขามาแคมป์กันนะนะ นี่เธอไปตกเลยนะ ฉันจะนอนพัก เฮ้ย นี่ ก็ต้องตกด้วยกันสิ เฮ้ย ตกคนเดียวก็ได้ มา ชึบ ตื่นเต้นจัง อุ๊ย อึ๊บ ไหนดูสิ โอ้ ปลาตัวนี้ อุ๊ย กลิ่นเหม็น อ๋อ มันอยู่ในคลองนี่นะ ตกไปสักสี่ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือ ได้แล้วเพอกินอีกไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาแม่ดีกว่า แม่คะ อะไรหนูเห็น หนูเห็น หนูเห็นใครไม่รู้ไปตกปลาอยู่อะค่ะเขาน่าจะมาแคมป์หรือเปล่าลูกไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกนี่มานั่งเล่นกับพ่อเขาหนุนโอเคค่ะ ได้แล้วอืด เอาไปเก็บไว้อันนี้เป็นเหยื่อ เดี๋ยวไปทำอาหารกันฉันตกเสร็จแล้วเออเออเออฉันไม่อยากกินด้วยหรอกนะปลาคลองเงี้ย ทำไมล่ะ โหฉันไม่อยากกิน ปลาคลองหรอกเพราะว่ามันแบบว่าเออก็ฉันไม่อยากกินอ้าวตกกันเสร็จแล้วเหรอไหนดูซิได้กี่ตัวหนูได้สี่ตัวค่ะ แล้วเธอล่ะ นี่เธอทำไมไม่พูดเผื่อฉันเลยเออเออหนูได้สองตัวค่ะเอ้ยหนูได้หนึ่งตัวหนูก็ได้หนึ่งตัวค่ะ โอเคไปไปไปเดี๋ยวไปตรงนู้นกัน อันนี้เป็นอาหารเช้านะ มาทำกันเลยเดี๋ยวทำกันเองนะเดี๋ยวครูไปนั่งพักก่อน ชึบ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  แล้วเงินกลับมานี่แหละ นี่เธอทำไปเลยนะเดี๋ยวฉันน่ะจะมากินของ ฉันเอาของมาน่ะ นั่งกินตรงนี้แหละ งำงำงำเฮ้ยต้องมาทำคนเดียวอีก เดี๋ยวปิ้งไปเผื่อครูด้วยดีกว่า ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวเปิดไฟราดน้ำมันก่อนชึบชึบชึบ เออ ทอดปลาให้ครูก่อน หนึ่งตัว อันนี้ของครูอันนี้ของเรา จึ๊บอันนี้อีก เสร็จแล้ว เอาอันนี้ไปคืนเขาก่อน อืม เอาไปให้ครูดีกว่า แหมทำมา ทำมาเป็นให้ครู นี่ครูครับ หนูทำมาให้ค่ะโอ๊ยขอบคุณนะ อร่อยมากๆเลย งำงำงำกินหมดแล้ว เอาจานไปเก็บดีกว่า ตอนนี้นักเรียนกินข้าวกันเสร็จยัง อันนี้วันนี้ก็คืนที่เท่าไหร่แล้วนะ อ่า คืนที่สอง เอ้ย วันนี้วันที่สองที่เรามาเข้าค่ายอีกคืนเดียวก็ได้กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวกินแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเหลือไว้พรุ่งนี้อีก เออ ฉันเผลอเก็บตลอดเลย ไป เดี๋ยวเราจะไปด่านกันนะ เราจะไปเล่นด่านกันแล้ว โอเคค่ะ เอาโทรศัพท์ไปด้วยดีกว่า ปิดเต็นท์ก่อน ห้ามพกโทรศัพท์ไป โอ้ย อะไรเนี่ย ชึบ ไปกันเลย อันนี้ครูจะมีเด็กดูอยู่ที่นั่นนะ พวกหนูจะต้องอยู่กันสองคน ไม่มีครู โอเคค่ะ ถ้าวันนี้จะมีคนมานี่นะ รีบไปหาเขาก่อนดีกว่า ชึบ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 เขาจะมาเข้ามุมนี้ รอเขาก่อน อ้าว พวกเธอมาถึงแล้วเหรอ มานั่งกันก่อน อืม โอ้ยผ้าอย่างนี้ฉันไม่นั่งหรอก รับน้ำหนักได้น้อย เฮ้ย ฉันขอเล่นกีตาร์ด้วยนะ อย่าเพิ่งเล่นสิ เราจะต้องมาเล่นด่านกันก่อน นี่นะ ฟังผู้ ฟังฉันนะ ฉันจะบอก ฉันพูดครั้งเดียวนะ อุ๊ย คนนี้ก็มีไฟ เอ้ย ไม่ใช่ คนนี้ก็มีสิวนี่นะ เฮ้ย ก็คือเราจะต้องเล่นด่านนี้ให้ครบ พอเล่นครบแล้ว เราจะให้ทำอาหารกัน เอ้ย เราจะมีอาหารว่างให้กินนะ พวกเธอรีบเล่นกันเลยนะ เดี๋ยวฉันไปรอตรงจุดหมาย ห้ามลงมาทางนี้ล่ะ ทางนี้มันคือทางหาอาหาร ฉันจะนั่งรอ เฮ้ย ไปก่อนเลยดีกว่า ชึบชึบชึบ โอ้ยโอ้ยโอ้โห ตลกมากเลย ชึบ เออ โอ้ย ด่านอะไรเนี่ย ยากมากเลย ชึบชึบ โห สนุกมากๆเลย อ่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ กลับก่อน อุ๊ย อันนี้อันต่อไปคืออะไรเนี่ย เป็นโหนสลิงเหรอ อุ้ย เออ เอ้ย ต่อไปก็ลงโคลนวิ่งสนุกมากๆเลย เดี๋ยวเธอรอเพื่อนๆก่อนนะ โอเค เอ้ย ยากมากเลย ใครจะไปเล่นได้เนี่ย ยากสักขนาดนี้ อันนี้ก็จะไปปื้อ ง่า อะไรเนี่ย ยากขนาดนี้ใครจะไปเล่น อุ้ย บ่อโคลนหยี นี่ เดี๋ยวเราจะมีผลไม้ให้กินนะ กินกันไหม ฉันไม่กินหรอกนะ อาหารอะไรก็ไม่รู้ งั้นเดี๋ยวฉันจะให้พวกเธอไปหาอาหารกันเองนะ โอเคเลย ดีเลย ดีเลย ไปหาอาหารดีกว่า เออ เดี๋ยวไปหาอาหารก่อนดีกว่า ตรงนี้มีต้นสตรอเบอรี่ด้วย เดี๋ยวเอาสตรอเบอรี่ไปสักหนึ่งผล นี่ไง เอาที่นั่งของเขาไปใส่ผลไม้ดีกว่า เด็ดไปเด็ดไป มีอันนี้ด้วย เก็บไปสักหนึ่งอัน เอาอันนี้ไปด้วย เออเผลอกิน อ่ะเธอได้กันยังฉันได้แล้ว จะหาอะไรให้เยอะแยะหาอันเดียวก็พอละ ไอ้งู งูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย อะไรเนี่ย งูมาอยู่ตรงนี้ได้ไง เฮ้ย ไม่ดูแลป่าให้ดีๆเลย มีงูด้วย นี่ตรงนี้มันมีงูนะ ทำไมเธอไม่ โอ้ย โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเดี๋ยวฉันพาไป นี่ฉันจะเก็บอันนี้อันเดียวพอ โอเคโอเค นี่นะ เธอเก็บผลไม้กันมาได้แล้ว ฉันมีขนมปังให้ด้วย โอเค เอามาให้ฉันก่อน เลย เชฟอูฉันได้เป็นอันนี้อร่อยมากๆ ส่วนเธอมีเยอะเลยอะ ฮ่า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  ฉันเอามาฝากฉันด้วยเธอเอาไหม ได้เลย ขอบคุณนะ อ่ะ อร่อยมากๆ ชึบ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  ไป เดี๋ยวเธอจะต้องไปฐานทัพต่อไปแล้วนะ โอเค มาถึงแล้วไหนดูซิเขาจะให้ทำอะไร อ้าวเขามากันแล้วนี่ อ้าวดีจ้า เออ อันนี้ก็คือฐานทัพ นะจ๊ะ เราจะมีไอศกรีม ไอศครีมให้กินหลัง เล่นเสร็จด้วย เราจะให้พายเรือกันนะจ๊ะ โอ้ ดีเลยค่ะ หนูอยากพายเรือมากๆเลย เฮ้ยไม่ชอบเลยพายเรืออะไรเนี่ย มาเดี๋ยวฉันจะไปหยิบไม้พายให้นะจ๊ะเพราะไม้พาย มีอันเดียวอ่ะ มาค่ะเอาสีฟ้าเอง สีขาวไปอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ เลือกอันไหน พายเรือหรือแบบเล่นอันนี้ก็ได้ อันแรกเราจะให้แบบพายเรือก่อน มาฉันจะเอาสีแดง จึ๊บ จึ๊บ ไปพายไปพายไป โอ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย จึ๊บ มาจ้ะเดี๋ยวเก็บให้นะจ๊ะ ให้พายไปไหนเนี่ย อุ๊ยมาริโมน่ารักมากเลยอ่ะ เอามาริโมไปเลี้ยงได้ไหมครับได้จ้า อึ๊บอึ๊บให้มันว่ายตามมา เดี๋ยวให้มันอยู่นี่ไปก่อนค่อยเอามาเก็บ ตาฉันแล้ว อะไรเนี่ยปลาแต่ละตัวน่ากลัวมากๆเลย กลับดีกว่า โอ้หวัดดีจ้ะเด็ก เอ้ยนอนเล่นน้ำ ต่อไปเราจะให้เล่นน้ำกันด้วยนะ ลงได้เลย หนูไม่ลงหรอกวิสนุกมากเลย โอ้โห นอนเลยเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ มาหน่อยลองเล่นอันนี้สิ วิวิ เอาอันนี้ไปด้วย อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวมาเก็บ นี่จ้ะเล่นเสร็จแล้วมานี่มารับรางวัลกันได้เลย ชึบชึบนี่นะจ๊ะเป็นไอศครีม ชึบ นี่จ้า อืม งำอุ๊ยอร่อยมากเลย เฮ้ย ไม่เอาไม่น่ากินเลย แอบเอาไปทิ้งดีกว่า แอบอ่ะนกฉันให้กิน ฉันให้นกกินดีกว่า นกก็ไม่กิน พี่คะหนูเอาไอติมมาให้ค่ะ อุ้ยขอบคุณนะ กำลังหิวอยู่พอดีเลย เฮ้ย ไม่ต้องกินละ กินแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บอ่ะ บ๊ายบาย